สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นสอนการเปลี่ยนธีม ของ WordPress นะครับ โดยสามารถเปลี่ยนดีไซน์ของธีมของสี ต่างๆ ได้ นี่เป็นตัวอย่างของการเปลี่ยน ธีมของ สองพันสามสิบ นะครับ สองพันสิบสอง นะครับ ก็จะมีนี่คือแบบฟอร์มเดิมๆนะครับ ถ้าเลื่อนลงมาก็จะมี text มี มีลิงก์ มีต่างๆนะครับ มี box มี unique มีภาพนะครับ เป็นโทนสีแบบเรียบๆนะครับ อันนี้ผมก็จะสอนในคลิปวิดีโอนะครับ สอนง่ายๆในการใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนสี background นะครับ เป็นสี บล็อกตรงนี้ เปลี่ยนเทคตรงนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสี เปลี่ยนใส่ border เปลี่ยน tag heading ต่างๆนะครับ เปลี่ยน space นะครับ วิธีการเปลี่ยนลิงก์ วิธีการเปลี่ยน space ของ list นะครับ เลื่อนลงมาก็ วิธีการเปลี่ยนความโค้งของภาพนะครับ แล้วก็เปลี่ยน padding อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็นำไฟล์ Css ที่เปลี่ยนเนี่ยมาแก้ไขในธีมนะครับ เรียบร้อย แล้วก็มีคู่มือนะครับ คู่มือในการใช้นะครับ มีสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับ เป็นเอาไว้อ้างอิง Css ต่างๆนะครับ ผ่านวิดีโอชุดนี้นะครับ ความยาวมากกว่า ยี่สิบกว่านาทีนะครับผม สวัสดีครับ